และนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับของ stage ที่หนึ่งของ Tour de France ปีนี้นะครับ ก็อุบัติเหตุที่เรียกได้ว่าไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะ ก็เพราะว่า มนุษย์ป้าคนหนึ่งเขาอยากออกมาเซลฟี่ถ่ายรูป ก็ทำให้คนเจ็บเยอะมากเลย ก็มีเคสหนักที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้พอสมควรเลยนะ มีนักปั่นท่านหนึ่งที่ซี่โครงหักแล้วก็ทะลุเข้าไปที่ปอดนะครับ ก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลนะเรื่องของอุบัติเหตุกับการปั่นจักรยานนะครับ มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะครับ แต่ว่าบางทีเราก็พยายามที่จะป้องกันมันได้ วันนี้นะครับเราก็เลยจะมาคุยกันเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ในการปั่นจักรยาน วิธีป้องกันอย่างแรกนะครับ แน่นอนครับต้องใส่หมวกกันน็อก แต่ว่าไม่ใช่แค่ใส่นะครับ เราต้องใส่ด้วยวิธีการเขาเรียกว่าสองบวกหนึ่ง คืออะไร วิธีการใส่หมวกกันน็อกที่ถูกต้องนะครับ ก็คือสองบวกหนึ่ง คืออะไรครับสองบวกหนึ่ง ก็คือหมายความว่า ตรงนี้นะครับ อย่างน้อยนะครับ ต้องมีพื้นที่ประมาณ สอง นิ้ว หรือว่าเนี่ยเราเอานิ้วแปะอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีที่ว่างอยู่ประมาณ สอง นิ้ว อย่าให้มันเยอะอย่างนี้ หรือว่าอย่าให้มันปิดลงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเราลองดูว่าตรงนี้ สอง นิ้วกำลังสวยงามนะครับ ระหว่างคิ้วกับหมวก สอง นิ้ว แล้วก็ หนึ่ง คืออะไรครับ หนึ่ง คือนี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราเอานิ้วยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ได้มากกว่า หนึ่ง นิ้วเนี่ย ถือว่าไม่ได้ครับ ถือว่าหลวมเกินไป เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับนี่ครับ ปึ๊บ เราก็ปรับสายตัวนี้ให้มันแน่นขึ้นนะครับ ให้สามารถที่จะยัดไปได้แค่ประมาณนิ้วเดียวแบบนี้นะครับ ไม่ต้องถึงขนาดแบบแน่นจนแบบเกินไปนะครับ ก็ ยัดนิ้วหนึ่งแบบสบายๆแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับ สองบวก หนึ่ง ตรงนี้นะครับผม อ่า นี่คือวิธีแรกง่ายๆนะครับ ที่เราจะป้องกันในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ส่วนวิธีที่สองนะครับ ที่เราจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของการตรวจสอบจักรยานของเรานะครับ หรือว่า bike check นะครับ จริงๆแล้ว bike check นี่มีแบบเยอะมากหลายอย่าง แต่เอาที่แบบจำเป็นจริงๆนะ ที่ต้องทำแบบทุกๆครั้งที่เราปั่นจักรยานนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือเรื่องของลมยางนะครับ แน่นอนเราควรที่จะเช็คลมยางทุกครั้งก่อนที่จะออกไปปั่น โดยเฉพาะใครที่ขี่เสือหมอบเนี่ย ลมมันอาจจะหายเร็วหรือว่าหาย เยอะกว่าประเภทพวกเสือภูเขานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็คลมยางทุกครั้งนะครับ โดยเฉพาะใครที่ไม่ได้ขี่บ่อยนะแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใช้ยางในที่เป็นพวกสายเบานะครับ พวกเลเท็กซ์พวกนี้นะครับ ยางแบบบางๆเบาๆนะครับ อันนี้ยิ่งต้องเช็คบ่อยมากเลย เพราะว่าลมมันจะหายเยอะนะ อันต่อไปนะครับที่ต้องเช็คทุกครั้งเลยนะครับ ก็คือเจ้า Quick Release ที่ต้องเช็คทุกครั้งนะครับ ก็คือเรื่องของเบรก หมายความว่าก่อนที่เราจะเริ่มปั่นนะครับ เราก็บีบเบรกนะครับ แล้วก็ลงไปมองนิดหนึ่งว่าตัวที่ปลดล็อกเบรกของเรานะครับ เราได้ล็อกกลับมาที่เดิมหรือเปล่า บางครั้งเราขนย้ายจักรยานของเรานะครับ เอาขึ้นรถ แล้วก็เราก็ปลดตัว release แล้วเวลาใส่ล้อนะครับ เราก็อาจจะลืมปิดเจ้าตัว release ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเช็คนิดนึง แล้วก็ในในพูดถึงเรื่องของเบรกแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราเบรกจักรยานเราต้องใช้ สอง มือนะครับ อย่าใช้แค่มือเดียว เพราะว่าถ้าใช้เบรกหน้าอย่างเดียวก็อาจจะหัวทิ่มได้นะครับ ส่วนเบรกหลังอย่างเดียวก็ล้อล็อกนะครับ แถมเบรกไม่ค่อยอยู่อีกด้วยนะ ฝึกใช้เบรก สอง มือตลอดเวลานะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือ drop test นะครับ ยกจักรยานของเราขึ้นนะครับ แล้วก็ทิ้งลงมาหรือว่าปล่อยลงมานะครับ ลองสังเกตเสียงที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงมันแน่นดีปกติก็โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงคลอนหรือว่าหลวมตรงไหนนะครับ ก็ลองเช็คนะครับ บางทีเนี่ยเราขี่ๆไปอาจจะมีอะไรหลวมหรือว่าคลอนขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้เช็คได้นะครับ แต่ว่านะไม่ต้องถึงขั้นโยนลงมาจากชั้นสองนะ เอาแค่โยนเตี้ยๆก็พอนะ เอาละเรื่องของ safety อันต่อไปนะครับ ไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นข้อสุดท้ายของเราแล้ว ข้อที่สามก็คือเรื่องของสัญญาณมือนะครับ อันนี้สำคัญมากเลย ถ้าเกิดว่าเราไปขี่ในกลุ่มเนี่ยเราก็อย่าลืมที่จะให้สัญญาณมือนะครับกับเพื่อนๆด้วยนะครับ สัญญาณที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของแน่นอนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มีหลายแบบบางคนก็แบบอย่างนี้นะครับ ก็ได้ก็แล้วแต่เราถนัดนะครับสำหรับผมก็คือแค่ยกมือซ้ายยกมือขวาอย่างนี้นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเราจะไปทางไหนอันที่สองนะครับก็คือระวังบางคนก็ระวังกันแบบนี้นะครับ หรือว่าบางคนก็ระวังกันแบบนี้นะครับ หรือบางคนก็แค่แบบว่าเออระวังแบบนี้นะครับเอออาจจะแบบชะลอหน่อยชะลอหน่อยอะไรอย่างนี้ คือยังไงก็ได้ขอให้คนหลังเนี่ยเข้าใจเนี่ยได้หมดเลย อันที่สามนะครับสัญญาณมือก็คือเรื่องของชี้เวลาเจอหลุมเจอบ่อหรือว่าอุปสรรคต่างๆบนพื้นนะครับก็ชี้เลย หลุมบ่อน้ำอ่าชี้เลยนะครับ อันนี้แบบเบสิกมากๆเลย อันที่สี่นะครับก็คืออาจจะเป็นแซงหรือว่าระวังข้างหน้านะครับ สมมุติว่าข้างหน้ามีจักรยานที่ปั่นอยู่ช้านะครับ เราก็อาจจะเอามือแบบโบกให้คันข้างหลังนะครับ ระวังให้ต่อแถวดีๆนะครับ อาจจะเป็นโบกข้างมือซ้ายหรือว่าโบกมือขวาก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ใช้กันแบบบ่อยๆ แพร่หลาย โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราขี่กลุ่มขี่สุวรรณภูมิเนี่ยเราจะเห็นสัญญาณพวกนี้เนี่ยบ่อยมากเลยนะ วันนี้ก็แวะเวียนมาหาเพื่อนๆด้วยความเป็นห่วงนะครับ ก็ยังไง ปั่นจักรยานก็ระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ ช่วงนี้เรามีแจกของรางวัลแล้วก็ร่วมสนุกกันนะครับ ก็วิดีโอที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ดูเรื่องเกี่ยวกับเทรนเนอร์เราก็มีแจกขวดน้ำนี่เลยเป็นขวดวิกตอเรียสองขวดนะครับ เราก็จะแจกกัน สอง ขวดทุกสัปดาห์เลย ก็จะให้เวลาประมาณ เจ็ด วันนะครับ จะได้ร่วมสนุกกัน ช่วงปลายๆสัปดาห์นี้เราก็จะมาเฉลยกัน แล้วก็มาแจกกันเพิ่มอีกนะครับ ในทุกๆสัปดาห์เลย แล้วก็จะมาแจก สอง กระป๋องแบบนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ร่วมสนุกยังไม่เข้าไปเล่นเกม ก็เข้าไปดูวิดีโอแล้วก็ไปร่วมเล่นเกมในวิดีโอที่ผ่านมาได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเทรนเนอร์ รวมถึงถ้าใครที่ร่วมสนุกแล้วเล่นเกมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่วงประมาณปลายสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรามา ประกาศรายชื่อของผู้โชคดีกันนะ เป็นไงบ้างครับ สาม ข้อที่พูดถึงผมขาดหรือว่าตกอะไรตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ แล้วก็หลายคนถามว่าดู Tour de France ดูที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลไม่ทำงานทำการดูแต่จักรยานอีกเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้โปรแกรมโปรดของผมก็มาแล้วก็คือ Tour de France นะครับสำหรับผมนะครับผมก็จะดูในแอปของ จี ซี เอ็น นะครับเพราะรู้สึกมันสะดวกแล้วก็ง่ายแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ ตอนนั้นซื้อตอนโปรโมชั่นนะครับก็ราคาไม่กี่ร้อยนะครับต่อปีนะครับก็รู้สึกว่าก็คุ้มค่าดีนะ ส่วนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีช่องทางอื่นก็ลองแชร์บอกเพื่อนๆคนอื่นๆได้นะครับผม แล้วเพื่อนๆล่ะครับได้ดูโปรแกรม Tour de France ปีนี้ไหมครับ เชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษครับผม ณวันที่ผมถ่ายอยู่นี่คือเพิ่งจะผ่าน stage หนึ่งไปเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นฟรูมี่เจ็บอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาจะได้ปั่นต่อหรือเปล่านะ ก็ลองติดตามชมนะครับ เชียร์ทีมไหนก็ลองบอกได้นะครับ เอาละครับ ก็แวะเวียนมาด้วยความคิดถึงเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมร่วมสนุกเล่นเกมด้วยกันนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะปลอดภัย แล้วก็ขอบคุณมากที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกัน คิดถึงเพื่อนๆทุกคนครับ แล้วเจอกันปั่นต่อไปนะ เย้
Media, media, yeah.